สวัสดีชาวโซเชียล หัวกลมชงกาแฟนะครับ เก๊กนะครับ เช้านี้เราอยู่กันที่ทะเลสัตหีบครับ โอ้หัวชมชงกาแฟนอกสถานที่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะชงด้วย moka pot กันนะครับ เป็นกาแฟของเวียดนามซึ่งเราบดกันมาแล้วโอเค เราต้มน้ำแล้วครับ เดี๋ยวเรามาชิมกาแฟกันนะครับ สักครู่ครับ โอเค ขั้นแรกนะครับ เราก็ต้มน้ำร้อนไว้ก่อน เพราะว่าริมทะเลนะครับ มัน ลมมันแรงมาก พอน้ำร้อน ใกล้เดือดนะครับ เราก็ ใส่น้ำร้อนลงไป ให้แค่พอดีแค่ขอบนะครับ อย่าให้เลย ขีดนะครับ แล้วเราก็ moka pot ครับ แน่เดี๋ยวเราใส่กาแฟ โอเค ก็ใส่กาแฟลงไปนะครับ แล้วก็แถมนิดหน่อย เรียบร้อยครับ โอเค เราได้ moka pot มาแล้วนะครับ แล้วก็เอา ขึ้นเตาเลย โอเค เดี๋ยวรอสักครู่แล้วเรามาทานกาแฟกันนะครับ โอเค กาแฟกำลังมาแล้วครับ วันนี้น่าจะเข้มข้นหอมกรุ่นหอมกรุ่นครับ โอเค ครีม่าออกมาแล้วครับ หอมฟุ้งเลยครับ กาแฟยามเช้าเรานะครับพอดีเมื่อกี้ตรงนั้นมัน ลมมันแรงไปหน่อยเลยต้องมาหลบลมอยู่แถวนี้โอเค กำลังเดือดเลยครับสักครู่นะครับเดี๋ยวเราได้กินกาแฟกัน โอ้
ปิด เราเปิดร้าน
ใช่เราเปิดให้ร้านเขา โอเคเรียบร้อยครับ เราได้กาแฟมาแล้วนะครับ ต้มกาแฟยามเช้ากันครับโอเค โอ้ลมแรงลมแรง
ใจจะยอมอภัยให้เธอ แต่จะยอมให้เธอ
กาแฟยามเช้ากันครับ
ก็มีเพียงเธอและฉัน ที่ยังผูกพัน และรักกันอย่างเดิม เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป ความจริงในใจโกรธ เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมอภัย
ใจจริงนะกลัวเป็นโสด
รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน
สวัสดีครับ